สวัสดีค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายไทยนะคะ หากใครที่ได้ก้าวเข้ามาสู่รั้วแถวของทหารแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการสร้างความภาคภูมิใจ ความปลื้มปิติให้กับตนเอง ครอบครัว แล้วก็รวมไปถึงวงตระกูลเป็นอย่างยิ่งนะคะ และสำหรับโรงเรียนนายสิบทหารบกแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาบ่มเพาะและสร้างวินัย ให้สำหรับชายชาติทหารทุกคน ให้มีความแข็งแกร่งทั้งกายและหัวใจ พร้อมที่จะออกมาปฏิบัติรับใช้ชาติอย่างเต็มความภาคภูมิค่ะโรงเรียนนายสิบทหารบกก่อตั้งขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า สำหรับให้การศึกษาแก่ผู้ที่จะเป็นนายสิบและทรงพระราชทานนามว่าโรงเรียนทหารสรานรมต่อมานะคะกองทัพบกเองจึงได้มีการอนุมัติให้จัดตั้งโรงเรียนนายสิบทหารบกขึ้นอีกครั้งโดยให้เป็นหน่วยที่ขึ้นตรงกับกรมยุทธศึกษาทหารบกจากนักเรียนชายที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าที่ได้ผ่านการคัดเลือกมาเป็นนักเรียนนายสิบทุกนายก็จะถูกฝึกฝนอบรมให้มีจิตใจเข้มแข็งมีความทรหดอดทนมีความรู้และประสบการณ์ทางการทหารขั้นต้นเป็นอย่างดีเพื่อให้ได้บุคลากรนายทหารชั้นประทวนประจำการที่มีความสามารถในการเรียนรู้และปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงตามความต้องการของหน่วยงานในกองทัพบกนั่นเองค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากการเป็นนักเรียนสิบนี้ก็ฝึกทางด้านยุทธวิธี ในการรบก็ได้ออกมาเป็นผู้บังคับบัญชาของพลทหารอีกทีครับเรามีครูที่ดีครับในการฝึกของเราครูเรา เปี่ยมด้วยคุณภาพทุกคนทุ่มเทให้กับการฝึกเพื่อออกมาปฏิบัติหน้าที่ ให้กับประเทศชาติครับ
หกเดือนแรกของการศึกษา นักเรียนทุกคนก็จะต้องอยู่ศึกษารวมกัน ณ โรงเรียนนายสิบทหารบกแห่งนี้ เพื่อฝึกฝนวิชาความรู้พื้นฐาน และระเบียบวินัยของนายทหาร หลังจากนั้นก็จะต้องแยกไปศึกษา ณ โรงเรียนเหล่าสายวิทยาการอีก เป็นระยะเวลา หก เดือน เพื่อที่จะเตรียมบรรจุเข้ารับราชการ เป็นนายทหารชั้นประทวนทั้ง สิบสอง เหล่าค่ะ
โรงเรียนนายสิบทหารบกเป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพบก มีหน้าที่ให้การฝึกศึกษา นักเรียนนายสิบทหารบก ซึ่งจะเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพในอนาคต เราจึงต้องฝึกให้หนัก และเข้มข้น ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนายสิบมีจิตวิญญาณในการต่อสู้ สามารถเอาตัวรอดในสนามรบได้และคิดเป็นทำเป็น
หน่วยงานที่นี่นะคะเป็นที่ยอมรับของทุกหน่วยงานของกองทัพบกเช่นกันค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คืออีกหนึ่งค่าของแผ่นดินในการที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญพัฒนากองทัพและประเทศชาติให้มีความมั่นคงสืบเนื่องยาวนานตลอดไปค่ะ